สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับภูผาก็จะมาเรียนวิชา ภาษาไทยในใจเธอ ภาษาไทยวันนี้นะครับภูผาก็จะมาทบทวนอักษรต่ำนะครับอักษรต่ำนะครับแบ่งเป็น2ประเภทคืออักษรต่ำคู่14ตัวอักษรต่ำเดี่ยว10ตัวนะครับ
อ่ะขอฟังอักษรต่ำคู่กันครับ
โอเคครับคอควายคอคนคอระฆังชอช้างฟอโฟชอกระเชอทนบุโททบุเท่าทหารทอทงพอพานฟอฟันพอสำเภาและฮอนกฮูก
อ่ะไปที่อักษรต่ำเดี่ยวบ้างครับ
ยอยูยอหญิงนอเนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนรอจุฬา
ปรบมือ เก่งมากอ่ะทีนี้จำได้แล้วเราก็ต้องผันด้วยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้มาฝึกผันกันเหมือนเดิมมีให้น้องผาฝึกผันอยู่เรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับลูกเพราะฉะนั้นเวลาเราผันอักษรต่ำมันจะมีได้แค่3เสียงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่ะย้อนกลับไปดูหน้าหลักของเราอ่ะนี่อักษรต่ำเขาบอกว่าผันได้ผันวรรณยุกต์ได้แค่3เสียงใช่ไหมคะลูก
ครับ
รูปเอกจะเป็นเสียง
รูปเอกเสียงโท
รูปโทเสียง
ตรี
รูปสามัญก็จะเป็นเสียงสามัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะสัปดาห์ก่อนนู้นเราอ่านไปบ้างแล้วอ่ะนี้เรามาหน้าที่เรายังไม่ได้อ่านกันบ้างอ่ะ เริ่มจากหน้านี้นะคะเพอ เพอเพอเพอใช่ไหมผันลงอ่ะสอนต่ำ
เพอเพอเพอตาสีเพอเจออะไร
เพอเจอเหมือนที่ครูแม่กบให้เขียน
ใช่ครับฝาฟ้าฟ้าดูฟ้าสีฟ้าฟิ เฟือเฟือเฟือ ผู้ดีมีใจเอื้อเฟื้อ มาม่าม้าม้าตัวนี้ขาเสีย แม่แม่แม่พ่อแม่ดีใจถ้าเราทำดี โมโมโม แม่โมโหที่มาลีขี้โม ยอย่อยอ ใฝ่หาวิชา ไม่ย่อท้อ ยียี่ยี ชานี้ยี่ห้ออะไร ดูยู่ยูเสื้อเธอยู่ยี่นะตรือตรือตรือเขาจะรื้อเสาไฟฟ้า ล้อล้อล้อ โจไม่ล้อเราเราก็ดีใจ ไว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 มาเกาะเรือเอาไว้
เดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้น้องผาเขียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านฝึกผันวรรณยุกต์กันอีกรอบที่เขาให้ทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะลูกน้องผาสังเกตเห็นไหมเวลาเราผันอักษรต่ำเราผันได้3เสียงใช่ไหมคะรูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีรูปสามัญเสียงสามัญใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวอ่านอีกรอบนะคะงางางา
งาญ่าญาไม่ไม่ไม้เนาเน่าเนา เยเย่แยเนียเนียเนียเมาเมาเมาฟูฟูฟูโทโทโท ทีทีที ลือลือลือเยาเยาเยา เทาเทาเทา ฟัมฟัมฟัม วาว่าวาเชาเชาเชา
เชาเช่าเช้า
ค่ะ เชาเช่าเช้า
อืม
คาค่าขา
ครับเก่งมากครับทีนี้มาดูแบบฝึกหัดหน้านี้เดี๋ยวให้ฝากทำเป็นการบ้านนะคะน้องผายเห็นไหมเขาสลับตัวอักษรมาให้เรานำตัวอักษรที่เขาสลับมาเนี่ยมาเรียงให้เป็นคำโอเคไหมคะ
โอเคครับ โอเคครับ
แล้วก็อ่านให้เป็นประโยคอ่านดูซิเขาสลับคำว่าอะไรมาเนี่ย
ม้าน้ำอยู่ในทะเล
ข้อที่สองเห็นไหมเขาสลับมาคำว่าอะไร
เขาคือพ่อค้าลำไย แม่ชา ลีมี
มีอะไรเนี่ยเขาสลับมา คำนี้อ่านว่าอะไร
ไร่นาเยอะแยะ
ไม่ต้องเขียน ไรนาใช่อันนี้เขาสลับคำว่าอะไรอ่านคำนี้ก่อนค่ะ
ไม้เท้า
ไม้เท้า
ดูไม้เท้าที่ปู่ถือมาสิ
ต่อไปคำว่า
แว่นตาปู่ไม่ได้ใส่แว่นตา
ต่อไปข้อที่หกคำว่าอะไร
ไก่เล้า
ไก่เล้ามันได้ไหมอะ